พี่ป๊อปได้ยินข่าวว่าทำเขาท้องเหรอพี่
ใช่ ตอนนี้พี่กำลังคิดอยู่
คิดว่าไงครับ
คิดว่าไปกู้สหกรณ์มาเป็นค่าสินสอดให้แม่เขา
มีคนค้ำยังครับพี่
ยัง ค้ำให้พี่หน่อยได้ไหม
สวัสดีครับ
อิหยังวะ
ป๊อป ป๊อป ผาน 5 กับผาน 6 มันต่างกันแนวใดวะ
ครับ สำหรับผาน 5 กับผาน 6 นะครับ ผาน 5 จะได้ดินก้อนใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ใจเธอมาครับ แต่ผาน 6 จะได้ดินก้อนเล็ก แต่ไม่ใช่สเปคเธอ ว่าแล้วก็ไป ไป ไปทำงานกัน แจ๋ว เล่ เต็กโตคือหลายแท้ เมียโตบ่เว้าหยังบ่
สำหรับผมแล้วพี่ ที่หนึ่งในใจคือภรรยา ผู้หญิงที่ผ่านมาคือกำไรในชีวิต
ว่าไป
ว่าไป